<coughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CJZ Channel นะครับผมวันนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับผมก็ เป็นการเปิดซีรีส์ใหม่แล้วกันนะเป็นซีรีส์แบบพอดแคสต์นะครับผมเล่าเรื่องฟังชิวๆสบายๆนะครับผมมันสบายไหมวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าเนี่ยผมจะเปิดซีรีส์ก็คือเล่าเรื่องผีนั่นเองนะครับผมซึ่งผมบอกตรงว่าอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะครับผมคือบางคนเนี่ยอาจจะเคยเจอมาบางคนก็ไม่เคยเจอ บางคนไม่เชื่อ บางคนเชื่อแต่ไม่ลบหลู่ บางคนไม่เชื่อแล้วก็ไปลบหลู่เขานะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเอ่อประสบการณ์ที่ผมเจอมาแล้วกันนะ อี พี แรกเนี่ยเอาสักกี่เรื่องดี เอาสัก ห้าเรื่องแล้วกันนะ หวังว่าจะถึงมั้ง มั้งนะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ได้กี่เรื่องก็เอาไปนะครับผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เราไปฟังเรื่องแรกกันเลยดีกว่า ก็เรื่องแรกนะครับผม ผมขอตั้งชื่อว่าอะไรอยู่กลางทุ่งนานะครับผม ซึ่งบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเจอตอนประมาณม สี่นะครับผม ก็จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ย เนื่องจากว่าบ้านผมเนี่ยทำไร่ทำนานะครับผม เป็นพวกนาข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ นั่นแหละ เริ่มต้นที่ว่ายายผมเนี่ยเขาอยากให้ผมไปส่ง ตอนประมาณตีสองนะครับผม ซึ่งผมก็สงสัยว่าเกี่ยวข้าวนี่มันเกี่ยวแบบ ดึกดื่นหรือว่าแบบรุ่งสางหรือว่าอะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย ผมก็แบบอ๋อโอเค ไปส่งก็ไปส่งนะครับผม ก็ผมก็ได้นอนไป แต่ทีนี้เนี่ยยายก็มาปลุกนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่ายังไม่ถึงตีสองมั้งแถวๆประมาณตีหนึ่งครึ่งประมาณนั้น อ่าผมก็อ่ะลุกไปอ่ะไปส่ง แล้วทีนี้เนี่ยระหว่างขับรถนะครับผม คือมันยังไม่ถึงนาผมหรอก แต่จะเป็นนาของแบบเพื่อนสมัยเด็กนะครับผม ผมก็แบบว่า เอ๊ะขับรถไปก็ อ่ะมองข้างทางไป ทีนี้เนี่ยผมลองมองไปตรงอ่า บ้านผมเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นคันนาเนาะ มันเป็นเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นถนนนะที่กั้นระหว่างนานึงกับอีกนานึงนะครับผม นั่นแหละทุกคนผมก็มองไป ผมเห็นนะ มันมี เหมือนเป็นคน แต่เปล่งแสงสีขาว โอ้โห ตอนเล่านี่ขนลุกเลยนะครับผม <laughs> แต่ขนลุกจริงๆนะ คือแบบผมก็สงสัย เอ๊ะ นั่น นั่นคืออะไร คือโอ้โหขนลุกจริง <laughs> ขนลุกจริงนะเนี่ยทุกคน เออ คืออัน อันนั้นที่เราเห็นคืออะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ผมก็ได้แต่มองแล้วก็เก็บไว้ในใจก่อน ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกยายด้วยนะ เออ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปส่งที่ เอ่อ สวนผมนะครับ เออ นาผมดีกว่า อ่ะ ผมก็ไปส่งปุ๊บ อ่ะ ลง ทีนี้เนี่ยยายบอกว่า เออ ให้กลับไปนอนได้แล้วนะ อะไรเงี้ย ซึ่งผมตอนนั้นแบบกำลังแบบช็อกอยู่อ่ะ คือไม่รู้ว่าเจออะไรนะทุกคนเข้าใจไหม ผมก็แบบ ฮะ อะไรนะ ผมเจออะไรเนี่ย อะไรเงี้ย ความคิดตอนนั้นน่ะ แล้วทีนี้เนี่ย เหมือนว่าตาผมเนี่ยจะดูออกนะครับผมว่าแบบเหมือนผมกลัว ตาผมก็เลยแบบอาสาว่า เออ มา เดี๋ยวตาไปส่งเองแบบ เดี๋ยวขับรถนำหน้าไปเลย เดี๋ยวตาขับหลังให้ แบบก็อ้างว่าแบบเออมันอยู่กลับบ้านไปมีของที่ต้องไปเอานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ครับผมเอาผมก็แบบ อ่ะก็โอเคได้แล้วกันก็อย่างน้อยอุ่นใจนะครับผมทีนี้เนี่ยผมก็ขับไปนะครับผมผมก็แบบ มองไปที่เดิมนะผมก็ไม่เห็นอะไรแล้วนะทุกคน โอ้โหตอนเล่านี่ขนลุกจริงนะพอถึงบ้านเนี่ย ผมก็แบบ ทำใจนอนยากอยู่นะเอาจริงแหละเออแต่ทีนี้เนี่ยพอเช้ามาเนี่ยผมก็ได้ตัดสินใจแบบเล่าให้ยายฟังนะแบบตอนยายกลับมาบ้านนะเพราะว่าผมเจออย่างนี้นะคือยายก็แบบไม่เชิงแบบว่าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะว่าผมเจออะไรแต่ก็เอาเถอะครับ <laughs> ก็นี่แหละครับจบไปสำหรับอะไรอยู่กลางทุ่งนานะครับผม เรื่องที่สองนะครับผม ผมขอเรียกว่าอาคารสี่นะครับผม โดยเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดกับผมคนเดียวนะเกิดกับเพื่อนผมด้วยนะครับผมคือเพื่อนผมเนี่ยเจอก่อนแล้วผมก็เจอตามนะครับผม โดยเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงมห้า นะครับผมเป็นช่วงปิดเทอมนะเออซึ่งมันใกล้เปิดเทอมแล้วแหละ <laughs> แล้วทีนี้เนี่ยพวกผมว่างผมก็เลยชวนกันไปแบบไปเล่นโรงเรียนนะทุกคน ทีนี้เนี่ย พอไปโรงเรียนปุ๊บ เราก็ไปที่ใต้อาคารสี่นั่นคือเป็นห้องศิลปะนั่นเอง นะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาสั่งห้ามใช้อาคารสี่แล้วนะครับผม แล้วเขากำลังขนของแหละอืมแต่ทีนี้เนี่ยยังขนออกมาไม่หมดนะครับผมก็ยังมีผลงานศิลปะมากมายนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมก็แบบเข้าไปสำรวจอ่ะเพื่อนก็สำรวจนู่นนี่นั่นเออเราไปเจออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แบบว่าตอนเรียนเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปตรงไหนเราก็ไปสำรวจนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยพอตอนกำลังจะออกมาเนี่ยผมกำลังจะเดินออกแหละแต่ผมเดินผ่านเสาต้นหนึ่งนะครับผมซึ่งเสาต้นนั้นเนี่ยมีกระจก ห้อยอยู่นะครับผมเพื่อนผมเนี่ย บังเอิญว่านันมองเข้าไปในกระจกนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมกำลังเดินออกมาแล้วเดินมาฟืบ คือเพื่อนผมเนี่ยเห็นเหมือนเงาสีดำนะครับผมเดินตามผม เพื่อนผมก็แบบเห็นแล้วฮะ เพื่อนผมก็บอกว่าเตอร์เดินอีกรอบได้ไหมผมก็แบบ อ่าโอเคโอเคอ่ะเดินอีกรอบอ่ะ อ่ะเดินอ่ะผมก็เดิน เพื่อนก็อ่ะเดินอีกรอบได้ไหมอ่ะผมก็อ่ะเดินเดินเดิน ทีนี้เพื่อนก็จ้องหน้าผมแล้วผมก็เลยแบบอ่ะโอเคแสดงว่าเพื่อนเจออะไรสักอย่างผมก็เลยแบบ เอามือขึ้นมาแบบจู้ปากว่าเออเดี๋ยวค่อยเล่า นะให้ออกจากตรงนี้ก่อน ทีนี้เนี่ย ผมก็ออกมาใช่ไหมผมก็อ่ะพาเพื่อนออกมาตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงโพเพนะฮะประมาณสี่โมงถึงห้าโมง ทีนี้ ผมออกมาปุ๊บผมก็มองเข้าไปตรงเอ่อห้องห้องหนึ่งของอาคารนะครับผมมันเป็นชั้นบนเนาะผมก็มองเข้าไป ผมเห็นเหมือนแบบตรงนั้นแบบมันเป็นหน้าต่างเนาะมันมีแสงเข้า ผมเห็นเหมือน เหมือนคนแบบ วุบหลบเงาของแบบของเอ้ยไม่ใช่หลบเงาหลบแสงของหน้าต่างนะครับผมเออ ผมก็เห็นแล้วโอเคเก็บไว้ในใจทีนี้เนี่ย ผมก็ออกมาจากจุดนั้นไปเล่นตรงเอ่อหน้าอาคารหนึ่งนะครับผมเป็นแถวๆหน้าโรงเรียนแล้วแหละเออผมก็เล่าให้เพื่อนฟังนะผมก็เจออย่างงี้นะเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเออผมก็เจออย่างงี้นะ ผมก็แบบ โอเคเออ <laughs> โอเคก็เป็นประสบการณ์ที่เพื่อนผมเจอครั้งแรกด้วยนะไม่ใช่ครั้งแรกหรอกน่าจะครั้งที่สองหรอกมั้งแต่ว่าเออเพื่อนก็ช็อกเหมือนกันนะแบบตอนนั้นตาตั้งแบบตาค้างเลยอะผมเพิ่งเคยเห็นเพื่อนเป็นงั้นนะทุกคนเออก็จบไปครับสำหรับเรื่องที่สอง เรื่องที่สามนะครับผมผมขอตั้งชื่อว่าหน้าต่างนะครับผม โดยเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่ม ห้านะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกลางวันแสกๆเลยนะครับผม <laughs> มันอาจจะแปลกนะทุกคนแต่แบบมันเกิดขึ้นตอนประมาณบ่ายสองนะคือตอนนั้นเนี่ยผมก็เล่นเกมเออระเหยลอยลมนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เดินออกมาจากห้องเนาะก็เดินไปตึ๊ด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  แล้วนี้เนี่ยหางตาของผมเนี่ย เห็นเงาตรงหน้าต่างครับผม อืมผมก็เลยหันไปดูพอเห็นปุ๊บเออเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนคนกำลังยืนจ้องอยู่ตอนนั้นผมไม่รู้คิดอะไรผมรีบวิ่งแบบวิ่งเข้าห้องน้ำเลยอะ <laughs> มันอาจจะดูตลกนะทุกคนแต่แบบว่าตอนนั้นผมกลัวจริงนะแล้วทีนี้เนี่ยพอผมแบบเข้าห้องน้ำปุ๊บก็เลยแบบอ่ะฉี่ก็ได้วะอ่ะฉี่ดูเพราะว่าตอนนั้นก็ปวดฉี่นะแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยออกมาก็ไม่เห็นเงานั้นแล้ว ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ หรือมันเป็นเงาสะท้อนของเราหรือว่าอะไรผมก็ยังสงสัยอยู่นะ ก็จบไปครับสำหรับเรื่องที่สาม เรื่องที่สี่นะครับผมผมขอตั้งชื่อว่าไฟส่องครับ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณม ห้านี่แหละที่ทำไมเกิดขึ้นตอนม ห้าเยอะจังเลยวะ <laughs> คือตอนนั้นเนี่ยผมขับรถกลับบ้านนะแล้วทีนี้เนี่ยทางกลับบ้านผมมีประวัติไม่ธรรมดานะครับผมผมก็ขับรถไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประมาณสองทุ่มนะครับผมก็อ่ะดูทางไปแล้วก็แบบคิดอะไรไปเรื่อยนะทุกคนแล้วทีนี้เนี่ยสายตาผมเนี่ย ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างครับคือไฟหน้ารถเราเนี่ยส่องไปเนาะ แล้วมันเหมือนส่องติดอะไรสักอย่างที่เป็นเงาดำๆซึ่งไฟไม่สามารถส่องผ่านได้ ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะอะไรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือผมคิดโอ้โหโอเคน่าจะเจอแล้วผมก็เลยคิดเรื่องฟิสิกส์เลยหัวเลยครับ ก็ครับผมจบแล้วครับ เรื่องสุดท้ายนะครับผมผมขอตั้งชื่อว่าเสียงหัวเราะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณม หกเทอมหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยกำลังทำอาหารนะครับพอทำเสร็จปุ๊บผมก็มานั่งกินที่โต๊ะหลังบ้านนะครับผมผมก็ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วกินประมาณแบบใกล้จะอิ่มนะครับผม ผมก็กำลังนั่งพักอยู่ดีนะครับผม ก็มีเสียงแบบหัวเราะข้างหูเป็นเสียงคล้ายๆเสียงผู้หญิงแบบ <laughs> ที่หูซ้ายนะครับผม ผมก็เลยแบบ หันไปดูเอ๊ะ เสียงใครเสียงอะไร แล้วก็เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใครกันแน่ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องผีไม่มีวันลืมนะครับผม ก็ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับผมที่ผมได้ทำรายการนี้จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอยากทำมานานแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ทำสักทีนะครับเพราะว่ายังไม่มีแบบคอนเซปต์ที่ชัดเจนหรือว่ายังไม่มีเนื้อหาที่แบบว่าน่าสนใจนะครับผมจนถึงวันนี้ เออมันครบแล้วนะครับผมองค์ประกอบครบผมก็ได้ทำแล้วนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ก็ใครจะเปิดฟังแบบก่อนนอนก็ได้นะเออแต่อย่าตกใจเสียงเอฟเฟกต์แล้วกันนะผมใส่นิดนึงนะทุกคนเออขอนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวทุกคนแบบเครียดเกินไปนะเออไม่เอานะครับผมช่องเราเนี่ยปกติเป็นเป็นช่องที่เฮฮานะครับผมไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย